สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งจะมาแบ่งปันสูตรไล่จิ้งจกตุ๊กแกให้กระเจิงแบบง่ายๆ ด้วยของที่มีในครัว ใครๆก็ทำตามได้มาดูกันเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายมากๆ จะใช้ส่วนผสมเพียงแค่สามอย่าง สิ่งแรกเราก็จะใช้ยาดมค่ะที่ทุกบ้านต้องมี เราจะใช้ในส่วนนี้ค่ะ ส่วนของน้ำสำหรับเติม ซึ่งมีส่วนผสมของเมนทอล ซึ่งจิ้งจกและก็ตุ๊กแกไม่ชอบเลย หรือจะใช้เป็นน้ำมันสมุนไพรสำหรับนวด ก็จะมีส่วนผสมของการบูรและก็สมุนไพรต่างๆ สามารถไล่จิ้งจกและตุ๊กแกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนผสมที่สองนะคะ ก็จะเป็นมะนาว แม่ผึ้งจะใช้หนึ่งซีกค่ะ และส่วนผสมที่สามก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ ที่เราใช้ทำความสะอาดมือ อันนี้ทุกบ้านต้องมีแน่นอน แอลกอฮอล์จะเป็นตัวประสานให้ทุกอย่างเข้ากัน สามารถที่จะระเหยได้เร็ว ต่อมาเราก็เตรียมขวดสเปรย์สำหรับฉีดพ่นเอาไว้ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะเราสามารถทำเพิ่มเติมได้ตลอดเลย วิธีทำก็ง่ายๆ นำแอลกอฮอล์ใส่ลงไปในขวด ปริมาณก็ตามความเหมาะสมเลย ต่อมาเราก็จะนำยาดมนะคะ ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปผสมกับแอลกอฮอล์ ปริมาณที่ใช้ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า หยดนะคะ ทุกท่านสามารถเทสโดยการดมกลิ่น ถ้ามีกลิ่นฉุนๆของยาดมก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ถ้ากลิ่นยังอ่อนอยู่ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้เลย หรือถ้าท่านไม่มียาดมน้ำก็สามารถใช้เป็นน้ำมันนวดสมุนไพรได้ จะใช้เป็นน้ำมันเขียวน้ำมันเหลืองหรือน้ำมันมวยก็ได้ จากนั้นเราก็คั้นน้ำมะนาวสดๆค่ะ ใส่ลงไป มะนาวจะมีความเป็นกรดอ่อนๆ แล้วก็มีความเปรี้ยว ซึ่งสามารถใช้ไล่จิ้งจกและก็ตุ๊กแกได้ดีเลยค่ะ เขย่าให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็จะได้น้ำยาสูตรเด็ด นำไปฉีดไล่จิ้งจกและก็ตุ๊กแกไม่ให้มากวนใจได้เลย สูตรนี้ใช้ง่าย ระเหยง่าย ไม่ทิ้งคราบ แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมด้วย ที่บ้านแม่ผึ้งจิ้งจกชอบมาอยู่ในเครื่องแอร์ค่ะ ดูได้จากขี้จิ้งจกนี่เต็มไปหมดเลย เราก็สามารถนำสเปรย์ไปฉีดพ่นรอบๆเครื่องแอร์ได้เลยนะคะ สูตรนี้ระเหยง่ายไม่ทิ้งคราบสกปรกใดๆ เราก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของเมนทอลที่ผสมในยาดม แล้วก็กลิ่นหอมๆของน้ำมะนาวค่ะ สามารถนำไปฉีดพ่นได้ทุกที่ในบ้าน กลิ่นหอมๆซ่าๆเย็นๆแบบนี้ เป็นกลิ่นที่จิ้งจกแล้วก็ตุ๊กแกไม่ชอบ ก็จะทำให้เขาหนีกระเจิงไปเลย สามารถฉีดได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะคะ ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์แล้วก็คน นี่ค่ะเจอจิ้งจกที่ไหนก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะ รับรองว่าหนีกระเจิงทันทีเลย อย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งนะคะ พบกับเมนูอร่อยแล้วก็เคล็ดลับดีๆในบ้านอีกมากมายเลยค่ะ